อืม โอ้ยง่วงนอน ทุกคนวันนี้แม่หญิงไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนก่อน อ่าพรุ่งนี้ค่อยตอนแรกแม่ว่าจะแจกลอตเตอรี่แม่ไม่ได้แจก แม่จะขออนุญาตลูกทุกคนนอนก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม ขออนุญาตนอนก่อน มันไม่ไหวแล้วมันง่วง เดี๋ยวนี้นิสัยไม่ดีนะ ตื่นแต่เช้าแล้วตื่นมาสร้างพระแส อ่าพระแสงของเงาอะไร ตื่นแปดโมงแบบนี้ พอเวลานี้ง่วงแล้วจะตายแล้ว บ้าจริง อืม อืม เนี่ยพอเวลาสองสามสี่ทุ่มเนี่ยเอาละง่วงเหนื่อยล้าแล้วจะนอนแล้ว เออความจริงอะแม่ก็ไม่ได้อยากตื่นเช้าหรอกแต่ร่างกายมัน มันให้ตื่นน่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะอยากจะมาพูดเรื่องอ่า พ่อของผู้ชายคนนั้น เขาเชื่อว่าอ่า ที่ลูกชายเขาไปมีกิ๊กมีผู้หญิงคนอื่น เพราะผู้หญิงคนนั้นทำของใส่ลูกชายเขาโดยการให้กินประจำเดือนแบบนี้ค่ะ แม่อยากจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังอืมแต่มันก็เคยพูดไปแต่มันมีข่าวไง มีข่าวเมื่อวานที่ว่าพ่อเอารองเท้าตบหน้าลูกชายตัวเองอ่ะ แกเชื่อว่า อ่าลูกสะใภ้แกเอาประจำเดือนให้ลูกชายแกกิน เพราะมันจะแรงมาก อืมถ้าได้กินประจำเดือนผู้หญิงอ่ะ แรงนะทุกคนนะ มันแก้แก้ยาก อืม ก็ เนี่ย พูดไปก็ลืมตายังไม่ขึ้น เพราะแม่ว่าจะมาแจกลอตเตอรี่ ก็เลยแบบมาเว่าให้ฟังก่อนว่า เพราะอะไรแม่หญิงจึงไม่ขึ้นไลฟ์ คือมันง่วงค่ะพี่น้องค่ะ แม่ไม่เคยง่วงขนาดนี้มาก่อน แม่เบื่อมาก แม่ไม่อยากจะง่วงเลย แล้วแม่ก็ไม่อยากตื่นเช้า อืม ปกติแม่ตื่นสิบโมงแม่จึงสะดุ้งตื่น เดี๋ยวนี้เจ็ดแปดโมงนี่ก็จะตื่นมาจะแตกอย่างแม่ว่านะ อืม อยากจะตื่นสายๆเด้ จะได้ไม่ง่วงนอน และอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เดินทางไปนครคือมันเหนื่อย อายุว่าเราอายุมากแล้ว อืม เพิ่งรู้ว่า การเดินทางมันเหนื่อยล้ามาก เด้อลูกทุกคนเด้อ มืออื่น มืออื่น เดี๋ยวแม่อาจจะแจกลอตเตอรี่ตอนกลางวันก็ได้ อืม พรุ่งนี้แจก สี่ใบ แจกสี่ใบ อืม แล้วก็ ค่อยมาเข้าประเด็นต่างๆ ก็ไปฟัง ไปฟังคุณบินพูดรายการ มดดำเขาอยากจะแฉน่ะ อ่า รายการคุณมดดำ คุณบินเขาก็บอกว่า ที่ตึกสตง มันมีเรื่องขนหัวลุก เยอะมาก เออ มันจะไม่ไหวเนี่ยคนเราเนี่ยคนสิเราเนี่ยมันสินอนอีหลีมันง่วงโอ้ไม่ค่อยชอบนิสัยตัวเองตอนง่วงเลย ทุกวันมันจะสดชื่นเด้ อืม ทุกวันมันจะสดชื่น วันนี้มันง่วงง่วง แต่ก็อย่าลืมเด้อลูกเด้อไปหาซื้อหนึ่งสามหนึ่งแปดก็แล้วกันเออมัน รางวัล เลขท้ายสองตัวหรืออาจจะมารางวัลที่หนึ่งก็ได้ เออไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สาแม่ว่านะ เผื่อสวรรค์เอ็นดูเมตตา อาจจะมีโชคมีลาภ อันนี้ก็ลูกกวาง ซื้อให้แม่ดีดีลูกกวางอะไร ยุงกัด เดี๋ยวนี้ยุงไม่รู้มาอย่างไง เดี๋ยวแม่จะทา ทาขาก่อน อืม ยุงยุงมาแบบ ยุงเยอะมาก อืม ไลฟ์นี้เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้แม่จะพูดแค่ประมาณห้านาที เพื่อมาบอกลูกๆว่าให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจน นะคะ แล้วก็มื้ออื่นพอกันไหมพรุ่งนี้อ่ะ ถ้าแม่ตื่น แบบไม่เหนื่อยล้านะ แม่ว่าสิตั้งใจไปถวายอาหารเพลเดี๋ยวมื้ออื่นน่ะเออตั้งใจไปถวายอาหารเพล วันนี้ก็ไป ไปสองที่ ไป วัดธาตุน้อยไปกราบสรีระ อืมไม่เน่าไม่เปื่อยของพ่อท่านคล้ายนะคะ ไปขอพรท่าน แล้วก็ไปวัดพระธาตุนคร ไปบ่ท่านคือเก่าอ่า มันแม่ไม่รู้ว่าเขาจะต้อง คิดว่าน่าจะไปถึงหกโมง เข้าไปได้แบบนี้ค่ะ ก็ไม่ทันเขาก็ปิดพอดีก็มีหลายๆท่านนะคะ เขาก็พากัน รถ ส่งน้ำพระ จำลองพระธาตุจำลองที่หน้าหน้าประตู ประตู เขาเรียกอะไร ประตูที่จะเข้าไปสู่พระธาตุนะคะ โอเคทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี คุณกันจอมพลัง เอฟ ซี เอ่อ คุณเต้อาชีวะด้วย เอฟ ซี หมอลำกับจิมี่ คุณ คุยวันฟินแลนด์กับจิมี่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นกับจิมาติดตามแม่ดอกสองสามคน <laughs> แล้วก็ เอฟ ซี เป็นลำเพลินนะ ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อมืออื่นพอกันโอ๊ยไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริงๆลูกเอ้ย แม่ไม่เคยง่วงขนาดนี้ไม่น่าตื่นเช้า